สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Eat the City นะมาถึงเนี่ยเขาจะให้เราเป็น slime ตัวเล็กๆนะครับเราก็ต้องไปกินไอตัวเขียวๆเห็นไหมครับก็คือเหมือนจะเป็น slime เหมือนกันแต่ว่ามันเป็น เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งพอเรากินแล้วเนี่ยเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นซึ่งมีผู้เล่นอื่นด้วยนะครับเขาอยู่ใน area อื่นนะคือตอนนี้มันเป็น area ที่หนึ่งนะครับ แล้วเขาตัวใหญ่มาก คือตอนแรกอ่ะมันเป็นเกมที่แบบผมนึกว่าแบบให้ไปสู้กับคนอื่นนะก็คือแบบไปกินกันเองอ่ะอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่มากินแบบ เอ็น พี ซี อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่พอเล่นไปแล้วเนี่ยคือแบบเออรู้สึกผิดหวังนิดนึงนะคือมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ไง และเกมนี้นะครับเราสามารถสู้กันได้นะแต่ไม่สู้ดิ คือเราสามารถไปโจมตี เอ็น พี ซี ได้ แล้วก็กินเขานะครับซึ่งพอเราชนะเขาแล้วเนี่ยเขาจะ drop เงินนะครับแล้วก็จะ drop คล้ายๆกับอะไรอะ ไอ้เขียวๆที่เราต้องเก็บตามพื้นใช่ไหมครับอ่าคือเรากินแล้วเราจะแบบ ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนเงินที่ได้มานะครับเราก็เอาไปสุ่ม skill นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันแล้วแต่ map นะครับว่า skill จะเป็นยังไงบ้างแต่ map เนี้ยมันมีทั้งหมดสี่ skill นะครับ ซึ่ง skill ที่ผมได้มาเนี่ยคือเป็นการกระโดดโจมตีนะจากนั้นเนี่ยให้คลิกที่กระเป๋านะครับแล้วก็ทำการกดติดตั้งนะครับซึ่งเขามีสล็อตให้ฟรีๆนะครับสามสล็อตนะ พอเราติดตั้งแล้วใช่ไหมครับมันจะมีบอกใช่ไหมว่าให้เรากด Q นะมันก็จะทำการใช้ skill นะครับ ซึ่งเขาจะทำการกระโดดนะครับแล้วก็เหมือนกระโดดทับนะอ่าซึ่งใครที่อยู่ใกล้ๆก็จะโดนหมดนะครับ ส่วนในตัวเล็กๆเนี่ยมันคือผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามา ซึ่งเขาก็เริ่มด้านหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเราไม่สามารถสู้กันได้ครับซึ่งถ้าเรามาสู้กับตัวที่ใหญ่กว่าเนี่ยเราก็ต้องหลบ skill เขาให้ดีๆนะครับซึ่งมันจะมีบอกนะว่า skill เขาจะปล่อยออกมาตอนไหน มันจะสำเร็จตอนไหนนะครับ ถ้าเราแบบยังไงอะมันจะมีเลือดอยู่ไหมครับยี่สิบแปดเนี่ย นั่นคือเลือดเรานะครับแล้วก็ความเสียหายที่เราสามารถทำได้เท่าไหร่ตอนนี้คือทำความเสียหายได้ยี่สิบห้า เลือดสามสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าเราตัวตัวเล็กอยู่นะเราก็เลยทำความเสียหายได้แค่นี้ แต่พอเราตัวใหญ่ขึ้นอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยพอได้เงินนะครับเราก็เอาไปสุ่ม skill ใหม่เราสามารถสุ่มทีเดียวสิบครั้งได้นะครับ เกมนี้ไม่ต้องเติมแต่ว่า มันเสี่ยงเดียวคือมันช้านะครับซึ่งถ้าเราอยากเปิดเร็วเนี่ยเราต้องเติมครับพอได้ skill มานะครับก็อย่าลืมติดตั้งนะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราใช้ไม่ได้นะครับหลังจากขนาดเราได้ตามที่เขาต้องการใช่ไหมเราก็มาสู้กับบอสเพื่อเราจะไปด่านต่อไปนะครับ อ่านี่คือบอสก็ไม่เท่าไหร่หรอก เราสู้ได้สบายนะครับแค่อย่าโดนเขาโจมตีก็พอ หลังจากเราเอาชนะได้ใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปในจุดสีเขียวนะ แล้วเขาจะพาเราวาร์ปไปจุดต่อไปนะครับ แล้วเราก็ทำแบบเดิมนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็คือไปกินคนอื่นแล้วก็ไปสู้ แล้วก็สุ่ม skill ใหม่ แค่นั้นเลยครับ เกมคือมีแค่นี้จริงๆ แล้วมันจะมีตาม map ครับ มันจะมี slime ตัวอื่น ก็คือถ้าเราไปเก็บอะ เราจะได้เพชรยี่สิบเม็ดนะครับ หลักๆเลยคือเราต้องสุ่ม skill ใหม่ทุกด่านครับ ถ้ามี skill ซ้ำใช่ไหม ก็คือสิบ skill จะรวมกันเพิ่มเลเวลหนึ่งเลเวลนะครับ พอเงินเราครบเราก็มาสุ่มสิบครั้งครับ ซึ่งมันจะสุ่มช้าหน่อยปะ มันเปิดทีละอันนะครับ แต่มันก็ดีกว่าเรานั่งเปิดทีละอันนะ คือสิบอันเนี่ย อย่างน้อยก็ยังไวกว่าเปิดทีละอันครับ พอเราขนาดตามที่ด่านกำหนดแล้วเราก็มาสู้กับบอสครับ เพื่อจะไปด่านต่อไป ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆ คือไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว หรือว่าผมเล่นยังไม่แบบสุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ไปด่านสามแล้วครับ ในตอนนี้ผมก็ไปด่านสี่นะครับ ก็คือมาสู้กับบอสเพื่อที่จะไปด่านห้านะครับ ซึ่งด่านเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ monster แม่งติดกันเว้ย ทำให้สู้ลำบากมากครับ แบบชอบเผลอไปยิงตัวตัวอื่นนะ แล้วมันทำให้แบบมาทำความเสียหายกับเราไง ทำให้เราสู้ลำบากนะ แต่เอารวมๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบยากขนาดนั้นครับและนี้ก็เป็นด่านที่ห้า ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เกม ตอนแรกนึกว่าแบบเออจะให้สู้กันเองกับผู้เล่นนะครับ แต่ว่าไม่ มันไม่ใช่นะ เป็นเกมที่เล่นคนเดียวนะครับ ซึ่งแบบ ไม่ค่อยมีอะไร รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะ คือแม่งแบบเกมไม่ตรงปกอ่ะ เออ แต่มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วพอเราผ่านด่านไป เราก็จะอัปเกรดไปเป็นที่ต่อไป ก็คือภายในบ้านนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนแบบอันนี้น่าจะเหมือนกับออกจากบ้านนะ ต่อไปก็น่าจะออกจากบ้าน ไปเป็นเมืองใหญ่ๆเลยดูทรงแล้ว แต่ผมก็เล่นได้แค่นี้แหละ น่าจะส่งสุดละ ไม่น่าได้แบบยังไง คือไม่น่าได้ต่อแล้ว น่าจะด่านสุดท้ายแล้ว โอเค สำหรับเกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ เกมหน้า